แล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาสู่ Roblox เราก็จะมาหาปลอกแขนอย่างเช่นเคยนะคะ ก็จะมาเล่น map นี้เลย map รหัสเสื้อผ้า mod V3 เข้าเลยยี่ฮือเราเล่นในโทรศัพท์นะ ไม่ใช่ iPad นะ มันเพรี้ยวเหรอเพรี้ยวเลยอะคลิปสั้นนะ ไม่ใช่คลิปยาวนะ ตัดคลิปสั้น <laughs> มาสอนหาปลอกแขนในแมปนี้นะสองโค้ดนะ มีสองโค้ด มีสองโค้ด เอาวิ่งเร็วก่อนเอ้ยโค้ดแรกจำง่ายมากโค้ดที่สองโอ้โหต้องจดไว้เลย รีบไปรีบไป นะคะมาตรงนี้เนาะแล้วก็พิมพ์กดคำว่าผู้ใช้ใหม่ แล้วก็กดพิมพ์ได้เลย พิมพ์ตามเราได้เลยนะ LAAC เว้นแล้วก็ 22 นี่กดคำว่ามุมมอง กดสิ กดสิ กดสิยาเบ่งพลัง <laughs> เบ่งพลังกด โอเคได้แล้วนะ กดคำว่าตัดเสื้อออกอ้าวทำไมไม่ด้วยอ้าวนี่ไงอ้าวโหลดโหลดนะคะ เราก็จะได้มาแล้วหนึ่งตัว เย้ มา อันที่สองนะ อาจจะยากหน่อยนะ ถึงกับต้องเขียนไว้เลย ไปหูดีได้ยินเสียงเราเปิดกระดาษปะเฮีย NAKKOY Y อยู่ไหน YUU นี่นะ ได้แล้วนะ มุมมอง แล้วก็กดตัดเสื้อออก เหมือนจะหลุดเลยฮะ เอ้าค้างค้างค้างนะคะเราก็จะได้มาแล้วนะ นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ อย่า <laughs> นี่สีผิวเขา โอเคได้แล้วนะ ท่าทางของเขาก็จะมีประมาณนี้ เราชอบท่าทางเนี้ยในตัวเขา บิน โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุย